เดี๋ยวตัดต่ออีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว แล้วนี่ ขอเลขบัญชีคุณหน่อยดิ ผมจะโอนเงินให้ค่าตอบแทนที่คุณมันเสียเวลาวันเนี้ย
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวผมจะเก็บตอนนี้เลย
ผมไม่มีเงินสด อะไรของคุณเนี่ย
พอดี ผมพูดไม่ค่อยเก่งอะ ตั้งแต่ที่เราจับมือวิ่งกันมานั้นอะ ผมก็คิดถึงคุณมาตลอด ผมว่าผมชอบ
มายม อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลย
ถ่ายเสร็จยังครับเต็ง
แทน
เอ้า วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยเหรอ
อ๋อ นี่มายมอ่ะเป็นเชฟที่โรงแรม PK ไง อ๋อมายมนี่แทนคุณอ่ะ เป็น แฟนผม